EP 22 ด่วนด่วนแจ้งข่าวด่วน 1 พฤศจิกา อย่าให้พลาด สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้มาพบเจอกันในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม 2568 กับคลิป EP ที่ 22 สำหรับแนวทางแจ้งข่าวด่วน มาด่วนๆ 1 พฤศจิกา อย่าให้พลาด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มรับชมข้อมูลสำหรับแนวทางแรกกันเลยนะคะ จากแนวทางแจ้งข่าวด่วนสำหรับผลงานในส่วนของแจ้งข่าวด่วน ลงช่อง 7 งวด หลุด 2 งวด สำหรับในงวด 1 ตุลาให้เลขเด่น 8 และกัน 7 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 978 เข้าหลัก 10 และหลักหน่วย มาครบที่ 78 และยังเข้าเลขท้าย 2 ตัวที่ออก 77 ต่อมางวด 16 ตุลาให้เลขเด่น 3 กัน 7 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 696 แต่ไม่เข้านะคะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ 1 พฤศจิกา งวดนี้แจ้งข่าวด่วนให้เลขเด่น 8 และให้กันเลข 7 เป็นแนวทางนะคะ มาดูกันต่อที่แนวทางของแอดกระต่ายนำโชคนำลาภ สำหรับผลงานมีให้ชม 5 งวด มีเลขเด่นบนล่าง 2 ตัวมาตัว เข้าตลอด จากงวดวันที่ 16 สิงหา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 865 ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 63 แอดกระต่ายให้ถูกเป็นตัวกลับ 63 งวด 1 กันยา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 356 แอดกระต่ายให้ถูกเป็นตัวกลับ 65 งวด 16 กันยา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 646 แอดกระต่ายให้ถูกเลขเด่น 4 งวด 1 ตุลา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 978 แอดกระต่ายให้ถูกตัวตรง 78 งวด 16 ตุลา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 696 แอดกระต่ายให้ถูกตัวกลับ 9 มาตามกันต่อสำหรับงวดนี้ 1 พฤศจิกา แอดกระต่าย ให้เลขเด่นบนล่าง เลข 3 และเลข 8 สำหรับชุด 2 ตัวมีเลข 83 43 53 63 73 82 84 86 87 รอลุ้นกันนะคะ มาต่อกันด้วยแนวทาง 2 ตัวล่างชุดเต็ม แอดรัชนกมีโชค สำหรับผลงานในส่วนของงวดล่าสุด 1 ตุลาผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 77 แอดรัชนกมีโชค ให้เข้าหลัก 10 และหลักหน่วยมาครบที่ 77 ต่อมางวด 16 ตุลา ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 61 แอดรัชนกมีโชค ให้เข้าหลัก 10 และหลักหน่วยมาครบที่ 61 มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ 1 พฤศจิกา งวดนี้แอดรัชนกมีโชค ให้เด่นที่ 10 กับคู่ให้มามีเลข 05 07 09 55 57 59 95 97 และ 99 เป็นแนวทางนะคะ สำหรับใบนี้เป็นชุดเน้นของแอดกลม ในช่วงโค้งสุดท้าย ผลงานล่าสุดงวด 16 ตุลา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 696 ให้ถูกตัวตรง 96 และสำหรับงวด 1 พฤศจิกางวดนี้ ข้อมูลของแอดกลม 2 หางเน้นๆ ในช่วงโค้งสุดท้ายมีเลข 15 และ 95 ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ใบนี้เป็นของแอดธงธง มีเพิ่มมาใหม่อีก1ชุด สำหรับชุดแรกแอดมินได้นำเสนอไปแล้ว นั่นก็คือแนวทางเลขท้าย2ตัวให้ 71 สำหรับชุดนี้จะเป็นแนวทางเลขท้ายรางวัลที่ 1 ให้เลขชุด 03 เลขของเขาเข้าบ่อยนะคะ ดูจากสถิติในภาพได้เลยค่ะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ใบนี้มาตามคำขอสำหรับแนวทางเลขหม่ำและเสียนท่าทราย มาดูสถิติสำหรับผลงานจับคู่เลขเด่น2ตัวล่าสุดงวด 16 ตุลา เลขชุดจับคู่ไม่เข้านะคะ มาเก็บข้อมูลสำหรับงวดใหม่ งวด1พฤศจิกา แอดมัม ให้เลขเด่น 2 และ 3 สำหรับเซียนท่าทรายให้เลขเด่น 5 และ 7 จับคู่ชุด 2 ตัวจะได้ 25 27 35 และ 37 รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ แต่แนวทางนี้เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ มาดูกันที่หวยอั้นงวดนี้ 1 พฤศจิกา หวยอั้นรอบที่ 2 แอดมินได้ลงให้ไปแล้วคลิปก่อนหน้า มาดูสำหรับหวยอั้นรอบที่ 3 มาแล้วนะคะ ดูตามภาพได้เลยค่ะ มีอั้นหลายตัวก็ต้องลุ้นกันสำหรับงวดนี้ สำหรับคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC สายมูเรามาดูกันต่อที่สีเสริมมงคล สำหรับเลือกใส่เสื้อผ้าเครื่องประดับในวันหวยออกกันนะคะ สีที่จะมาเสริมโชคลาภสำหรับงวดนี้หวยออกวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ตรงกับวันเสาร์ สำหรับสีที่จะมาเสริมโชคลาภในวันเสาร์ ได้แก่ โทนสีแดง และโทนสีน้ำเงิน ส่วนเสื้อผ้าเครื่องประดับสีที่ไม่ควรนำมาใช้นั่นก็คือสีเทาอ่อน อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอย้ำเตือนกันอีกทีว่า วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล L6 และ N3 เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.